สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนตีจังหวะหมอลำที่เป็นหมอลำแบบ ดั้งเดิมหมอลำแบบโบราณที่ยุคแรกเริ่มนะครับผมอ่าแบบ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ว่ายุคโบราณกับยุคปัจจุบันมัน มันแตกต่างมันดีกว่าหรือมันอะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วเราสามารถเล่นได้หมดเลยแต่บางครั้งบางทีเนี่ย นะครับถ้าเราเล่นเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะเวลาเราไปเล่นให้กับ อาจจะเป็นศิลปินหมอลำนะ ในต่างยุคต่างสมัยเราอาจจะมีโอกาสได้เลือกใช้นะครับว่าเราควรจะตีรูปแบบไหนให้เข้ากับนักร้องคนไหนหรือตีรูปแบบไหนให้เข้ากับเพลงเพลงไหนนะครับผมมันที่จังหวะ หมอลำแบบดั้งเดิมเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับจังหวะที่ผมเคยเคยสอนไปแล้วหมอลำแบบ สี่ สี่ ใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลย bass drum เหมือนเดิม cowbell เหมือนเดิมแต่เราจะไม่ลง snare จะไม่ลง snare จะไม่ลง snare เราจะตี hi-hat ไปเรื่อยๆ แล้วเราอาจจะมีเปิด hi-hat มาร่วมด้วยเปิด hi-hat มาร่วมด้วยยังไง อ่าประมาณนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่า ภาษาอีสานเอินเอินว่ามันโยนให้มันโยน <laughs> ภาษาไทยผมก็นึกไม่ออกเหมือนให้มันแบบ ดู เป็นอารมณ์หมอลำโบราณพูดง่ายๆแล้วกันอย่างนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ลองไปฝึกดูแล้วกันสำหรับใครที่ตีจังหวะหมอลำได้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นหรือใครที่กำลังหัดตีอยู่ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับลองเลือกใช้ดูว่าเหมาะกับเพลงไหนเหมาะกับนักร้องคนไหนแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจกดติดตามผมเป็นสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ